ดูแลพลอยครับ
ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างมากสำหรับนิกกี้ ณฉัตรคือก่อนหน้านี้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ากำลังทำคะแนนจีบก้อยอรัชพร ล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงเรื่องถ่ายรายการมีภาพจูบไหล่ฝ่ายหญิง หลายคนก็มองว่ารุกหนักเกินไปหรือเปล่า นิกกี้ก็บอกว่ามันคือการทำงานไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก สถานะตอนนี้ยังเหมือนเดิม สิ้นปีก็เตรียมชวนฝ่ายหญิงเคาท์ดาวน์ลุ้นว่าจะไปด้วยหรือไม่ พร้อมฝากผ่านสื่อให้ช่วยไปถามฝ่ายหญิง ถ้าขอเป็นแฟนจะพร้อมเซย์เยสไหม
อะไรครับพี่
เก็บไว้ก่อนสักวัน
ถ่ายคลิปครับมาถ่ายแชร์โลมาครับกับน้องก้อยครับ
อ่า
บางทีผมหมั่นเขี้ยวเขาไงผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆผมหอมแขนหลายคนนะเจนนิเฟอร์คิมตุ๊กกี้อะไรเงี้ยทุกคนอ่ะเหมือนพลอยผมก็ชอบหอมแขนเขาครับ
No ยังไม่เคยหอมแขนพลอย
เคยได้หอมหัวครับพลอยอ่ะจับมือมีครับพี่มีจับมือครับเพราะว่ามาถ่ายรายการของผมนั้นก็จะเป็น feel อย่างเงี้ยครับจริงๆไม่ได้มีแค่ก้อยนะครับแขกรับเชิญทุกคนมาก็แล้วแต่ว่าบางคนเขากล้าเล่นหรือว่าไม่กล้าเล่น
นัดเขาดงเขาดาวเขาเรียบร้อยแล้วเหรอ
ฮะ
เขาดาวยังเลยครับพี่ตอนนี้30ผมทำงานครับ
อ่า
30ทำงานถ่ายรายการครับ
31นะคะ
31แต่ตอนนี้แต่ได้ดูอยู่ ยังไม่รู้พี่แนะนำมีเขาดาวที่ไหนอะ
ไม่เอาอย่างแรกจากที่ไหนเขาไปกับเราหรือเปล่าก่อน
ยังเลยเพราะว่า30เขาก็ทำงานผม30ผมก็ทำงานครับถ่าย YouTube ครับถ่ายรายการแชร์โลมาครับ
แล้วหลังทำงานเสร็จละคะ แล้วหลังจากทำงานเสร็จละคะ
31 ยังไม่ได้จองจ้ะ
โอเคจ้ะ
ยังไม่ได้รู้จ้ะคุยกันอยู่ถ้าเกิดเธอว่างฉันว่างเดี๋ยวเขาดาวด้วยกันนะ คุยเรื่องนี้ดีกว่าไม่ซีเรียสเมื่อกี้ซีเรียสมากเลย
แล้วเขาดาวนี่จะมีขอไหมพี่นิกกี้
ยังพี่ต้องใช้ feel นะ แป๊บนึงต้องใช้ feel
ไม่ได้เหรอเขา
ต้องใช้ feel ไม่ได้ถ้า feel มาเดี๋ยวมาเองถ้าเกิดเตรียมการไว้ไม่ได้
เราไม่คิดบ้างหรอว่าจริงๆก้อยอาจจะรอเราอยู่ก็ได้ให้พูดให้ขอแต่ว่าเราก็ดึงเชงสักทีเขาอาจจะแบบ
เข้าใจ
เดี๋ยวพี่เจอเขาเมื่อไหร่พี่ถามให้หน่อยดิ พี่เจอเขาเมื่อไหร่อะ
เธอน่ะ
เอาความจริงผมมารู้ความรู้สึกเวลาก้อยสัมภาษณ์ก็มาดูเวลาพวกพี่นี่แหละแล้วผมต้องไปแอบดูอีกทีนึงไม่กล้าดูต่อหน้าเขาด้วย
โอ๊
ต้องไปแอบดูอีกทีนึงว่าแบบว่าเขาแบบพูดถึงเราว่ายังไงอะไรเงี้ยพี่
ย น่ารักอ่ะ
ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่เจอเขางานไม่รู้มีบวงสรวงอะไรพี่ฝากถามให้ผมหน่อยครับ
ฝากถามว่ารอนิกกี้มาขอได้หรือยังเนี่ยเหรอ
แล้วแต่พี่พี่ถามแทนผมเลย พี่ถามแทนผม
ใช้พวกพี่เป็นสะพานในการชงเนี่ยเหรอ
ฝากพวกพี่ด้วยนะครับแต่เวลาไปโพสต์อ่ะ เวลาไปโพสต์อะ crop รูปอื่นมั่งอย่า crop ที่รูปแบบว่าผมโดนด่าไง crop รูปน่ารักน่ารักมั่งอย่าเอาแบบว่าดูบ้ากามเกินไม่เอา
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ